สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนจ้า สาวดาพากินพาแซ่บมาละจ้าพี่น้องจ้า กับข้าวมาแล้วนะจ้ากับข้าว ปิ๊กปิ๊ก มาเด้อพี่น้อง มาแล้วจ้ากับข้าวกับข้าว มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง คิดได้กินสดฮ้อนๆจ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อน นี่ เทไปละส่วนหนึ่งนี่ อีกถุงหนึ่งซื้อมาสองถุงจ้ะพี่น้องกินผู้เดียวนี่ล่ะ บอกไปละ พี่ เอามันนำใจไว้เต็มถาดไปเลยพี่น้อง มีแต่แซ่บบ่ มาเด้อ มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันจ้า นี่ใส่น้ำซุปไปเลยจ้า ว้าว ว้าว ก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนจ้ะพี่น้องจ้า เส้นหมี่เท่านั้นนะจ้าอร่อย ตำนานเด้พี่น้องเพิ่นขายมาหลายหลายปีแฮง แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแฟรนไชส์เพิ่นจ้ะ มาเด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้าเนาะที่เขามาติดตาม มารับชมคลิปสาวดาจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อ มานี่พี่น้องพี่ ปาด จะแซ่บบ่นะขอยบ่ปรุงเด้พี่น้อง มันแซ่บจ้ะข้อยก็เลยบ่อยากปรุง น้ำซุปเพิ่นแซ่บแฮงแซ่บ ผู้ใดกินก็สิรู้เนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดเคยกิน ใส่แต่กะหล่ำซื่อๆก็แซ่บพี่น้องข้อยก็งึด ของเพิ่นสิเป็นแบบเป็นเนื้อไก่หมักแหม แล้วก็ปีกไก่ ปีกไก่กลางหมัก น้ำซุปเข้มข้น หอม กระเทียมหอมผักชี ฮากผักชีแหมพี่น้อง บ่บ่ได้ปรุงอีหลีข้อยกินยามใดข้อยบ่เคยปรุง อืม อลัง ขออนุญาตเทน้ำอีก <laughs> ป้าดตัวพี่น้องแซ่บคักแล้ววะ สดหอนๆเนาะพี่น้องยามมื้อแลงแหม มีแฮงอยู่เด้อ มาจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อ บ่ได้กินเผ็ดเด้อ ก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนจ้า ฉันมี ก็สิมาม่า แซ่บ นุ่ม เส้นนุ่ม ลวกดีดิ เนื้อ เนื้อไก่นี่หอมหอมพี่น้องเพิ่นหมัก แซ่บ ผักกะหล่ำ ข้อยก็ฮ้ก็เคยกินได้พี่น้องเนี่ย เกิดได้ใหญ่มาก็ได้ แต่บัดได้กินแล้วก็เพิ่นติดใจไหม แซ่บพี่น้อง ปีกไก่กลาง เพิ่นเอาไปเผ็ดเป็นผ้า อืม ส่วนน้ำซุปนี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวจ้ะก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนไปจ้ะ อืม อืม อร่อยมากปรุงกับปรุงด้วยจ้ะ ทางนี้บ่ปรุง กินคือคือเด็กหน่อยนี่พี่น้อง รสชาติมันดีแล้วไง ขออนุญาตจ้ะ เถอะเถอะไปหมดแล้ว คนละนาย บ่ได้จัดฮอดอันถาดพี่น้องเอ้ย ฟ้าวหลาย ค่ำมันมืดเนาะ จักสิกินอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น ขึ้นอยากกินปลาเผาเลยพี่น้อง ไปขี่รถนำหาซื้อก็บ่มี ร้านประจำเคยได้กินกับเพิ่นก็บ่ขาย อืม ให้เพิ่นกลับ กลับบ้านบ่ กะหล่ำหวานหวานพี่น้อง โอ้ย นี่แฮง สดร้อนๆ ไปกินอยู่ร้าน อันมีแต่ผู้สั่งเบิ่นเด้พี่น้อง สั่งเพิ่มผู้ละถ้วยผู้ละสองถ้วย เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง ยังอยู่เติบหนึ่งอยู่ พี่น้องเอ้ยมีแห้งค่ะ ข่อยตายอิ่มน้ำซุป <laughs> อยู่แล้วพี่น้อง ขออนุญาตสิปาก กินน้ำก่อนนะคะ ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิไปสวดนอกเฟรมต่ออีก <laughs> เพราะท่านละอิ่มดอกบอกไปยังสั่นละ พูดดิ ข่อยอิ่มแล้วล่ะพี่น้องข่อยว่าไปยังสั่นละ พอได้หอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามารับชมคลิปจ้าบ่มีไผเบิ่งข้อยก็สิกินอยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนจ้า โดยสาวดาพากินพาแซ่บนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ